เดินตรงนี้ ตะไคร่คูน้ำชิเปอะนะครับ ลื่นสไลด์ เลยต้องทำพนัง ที่ย่ำใหม่ ดีแล้วครับ ปลอดภัยละ ไม่ลื่นถลายละ ก่อนนั้นลื่นถลายไม่เป็นท่าเลย อ้าวแปลงท่าน้ำแล้ว อ้อกล้วยตรงนั้น ได้กินอยู่เด้อ ได้กินอยู่ได้กินอยู่ ค้ำยันไว้ละ รอดปลอดภัย ได้กินได้กิน โอเคครับ กลับไปก่อน หวังว่าคงไม่ลื่นอีกทีนะครับ หวังว่าคงไม่ลื่นโชว์อีกทีนะ แหมค้ำไว้รอดปลอดภัย เดี๋ยวมาค้ำไว้อีกที ถ้าเออเดี๋ยวอามาค้ำให้อีกทีลูก นั้นก็โอเค ปลอดภัยได้กินได้กิน